สองชุดหนึ่งสองชุดหนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพาชมเขื่อนกันดินหรือว่ากำแพงกันดินเทคอนกรีตนะคะ ความหนาเนื้อปูนอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนความสูง หกสิบ เซนนะคะ ด้านบนนี่จะเป็นตัวกำแพงกันดินสูง สอง เมตรนะคะ รวมแล้วก็ความสูงอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ นะคะ ด้านล่างจะเป็นคานนะคะ เป็นคานกันดินหรือว่าเขื่อนกันดินนะคะ มัดเหล็กเป็นรูปแบบคานเลยนะคะ ตัวนี้ ตรงนี้ลูกค้าถมดินสูงมากนะคะ เลยต้องทำเป็นเขื่อนกันดินนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียง อยากใช้บริการเรียกใช้บริการได้นะคะ ทีมงานช่างฝนรั้วคอนกรีตค่ะ ตอนนี้ประจำอยู่ที่บ้านเขียวปะกังตำบลหมูสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือว่าอยากดูหน้างานจริงก็เข้ามาดูได้นะคะ